สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคน มื้อนี้พามาแผนก เครื่องดื่มเด้อพี่น้อง ซุปเปอร์มาร์เก็ต แผนกเครื่องดื่ม เฮ้ยแต่อันนี้คือถูกแท้ โยเกิร์ต โยเกิร์ตบ้านเขาถ้วยน้อยน้อยจั่งซี้เดะพี่น้อง อันนี้เท่าใดนี่ สอง สอง สี่ หก แปด แปดถ้วย แปดจุดแปดศูนย์แหม แปดถ้วย แปดจุดแปดศูนย์หยวน สิบหกถ้วยก็เท่าใดนี่ สิบห้าจุดแปดศูนย์หยวน เนี่ยยี่ห้อนี้แซ่บ มันก็มีหลายรสชาติ มันใช้หลอดดูดเอาเดะ บ่ บ่ได้ใช้ช้อนตักคือบ้านเราแหม โยเกิร์ตแหม มันสิเป็นน้ำเหลวเหลวกว่ากันซี้แหม นมอิหยังก็มีหลากหลาย อันนี้คล้ายนมยาคู ยาคูบ้านเรา เก้าหยวน เก้าหยวนต่อสองขวดบ่ อะไรเนี่ย น้ำทุเรียนติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั้น เบิ่งแหน่ Durian juice น้ำทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั้น ขวดละสิบแปดจุดแปดศูนย์ ฮะ มึงกันน่ะ น้ำทุเรียน โอ้ no sugar ไม่ใส่น้ำตาล made with no อ๋อ สุดยอดเลย Enjoy taste เด้อว่าซั้นเด้ ทุเรียน ทุเรียนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ บ่เคยกินน้ำทุเรียนคือกันเดะ ว้าว อันนี้น้ำผึ้ง สี่จุดแปดศูนย์ น้ำผึ้งอิหยังคือมาถูกแท้อ้าย อ๋อ ผสมเป็นเครื่องดื่มผสมน้ำผึ้งไป บ่แม่นน้ำผึ้งแท้ อันนี้น้ำส้มสิบสามจุดแปดศูนย์ โอ้ ข้อยคือสนใจดีแท้ น้ำผลไม้ น้ำอิหยังแหน่นี่ โอ้ หลากหลายเด้อ อันนี้ใส่บักนาวพร้อม สะห้าจุดแปดศูนย์บ่ ต้องเบิ่งบาร์โคดอะ หนึ่งห้าแปดสาม หนึ่งห้าแปดสาม ใช่ อันนี้ห้าจุดแปดศูนย์ อันนี้ขวดละสี่จุดเก้าศูนย์นี่ น้ำผลไม้อิหยังบูนี่ สองขวดห้าจุดแปดศูนย์ เอ้า คือถูกแท้ น้ำอิหยังพวกเจ้า คือเป็นตาแซ่บแท้ อีฟเนี่ย โฆษณาของเซี่ยวจ้านเนี่ย อีฟ Coconut Water นี่ ห้าจุดห้าศูนย์ อันนี้สิบสองจุดเก้าศูนย์ Coconut บวก milk น้ำบักพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ติ เก้าจุด เก้าจุดแปดศูนย์ติ คือถูกแท้ เบิ่งบาร์โคดก่อน ศูนย์เก้าเก้าเก้า เออ อันนี้เก้าจุดแปดศูนย์ โอ้ มันหลายแรงพี่น้องเบิ่งแหน่ ย่างเลือกกินเอาเลย สามจุดหกศูนย์ ห้าร้อย มล. สามจุดเก้าศูนย์ หกร้อย มล. เบิ่งแหน่ถูกบักคักเลยเดะเบียร์ อันนี้เบียร์อิหยังนี่ สิบสองจุด ราคานี้บ่ สิบสองจุดแปดศูนย์นี่บ่ ขวดน้อยน้อยเองเดะ สามร้อย สามร้อยสามสิบ มล. แหม อันนี้ก็เบียร์อิหยังนี่ สี่จุดเก้าบ่ โอ้ หลายราคา หลายขนาด หลายยี่ห้อ อันนี้ ฝั่งนี้สิเป็นไอ้แผนกแอลกอฮอล์แล้ว อันนี้ Hoegaarden ห้าจุดแปดศูนย์ เป็นเบียร์ชนิดเดียวที่ข้อยกินได้ Hoegaarden เฮ้ย ก็โอเคนะเนี่ย Hoegaarden อันนี้อะไร สิบ สิบสองจุดแปดศูนย์นี่ ขวดนี้คือดำดีแท้ แปดจุดแปดศูนย์ สองร้อย สองร้อยเก้าสิบหก มล. นี่ อันนี้ช้าง เจ็ดจุดห้าศูนย์ อันนี้ยี่ห้อนี้ หกจุดแปดศูนย์ อันนี้ยี่ห้อเจ็ดจุดแปดศูนย์คือกัน อันนี้ห้าจุดห้าศูนย์ อันนี้ห้าจุดเก้าศูนย์ เอ้ย Black Beer Black Beer เนี่ย นี่ข้อยสนใจพวกเนี่ย แบบขวดสวยมากพี่น้อง สิบจุดแปดศูนย์จั่งซี้แหม เป็นคือจั่งกระป๋องแก๊สแหม เนาะ กระป๋องอัดแก๊สแหม อันนี้ตุปุตารักตารักเบิ่งแหน่ เก้าจุดเก้าศูนย์ก็ตีไปซะ สิบหยวนซะ ห้าลิตรนี่ ห้าลิตร อันนี้หนึ่งลิตร อันนี้ก็หนึ่งลิตรนี่ สิบหกจุดแปดศูนย์ มันลายคลาสสิก มันเป็นของคือจั่งพวกอาหรับ เออ ของอาหรับ แล้วอันนี้มีอักษรพวกอาหรับจั่งซี้แหม สวยมาก อันนี้ก็สวยมากเลย กูไคนาบ่ สิบสองจุดแปดศูนย์คือกัน อันนี้ก็เก้าจุดแปดศูนย์ หนึ่งลิตรหมดเลยพวกเนี้ย แบบมันสวยแรงน่ะ เบิ่งในกระป๋องมันแหม อันนี้ อันนี้ก็สิบสามจุดแปดศูนย์ อันนี้ก็สวยแบบ โอ้ สิบสามจุดแปดศูนย์ สิบสามจุด อันนี้เก้าจุดเก้าศูนย์ เอ้า คือถูกแท้ เบิ่งแหน่ โอ้โฮ เบิ่งแหน่ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์แหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ ป๊าด Crazy Tiger แหม อันนี้สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อันนี้สิบจุดแปดศูนย์เดะนี่ อันนี้สิบจุดแปดศูนย์คือกันเบิ่งแหน่ คือจั่งกระป๋องอัดแก๊สนี่แหมพวกเจ้าเบิ่งแหน่ King Star สิบเก้าจุดแปดศูนย์ อันนี้ก็สิบเก้าจุดแปดศูนย์ อันเนี้ย เปิดตรงนี้บ่ กินเลย นี่สิบห้าจุด สิบห้าจุดแปดศูนย์ นี่กระป๋องนี่ สิบห้าจุดแปดศูนย์ อันนี้หมี หนึ่งลิตรนี่ สวยมากเลยอะ สิบสองจุดแปดศูนย์ สิบสองจุดแปดศูนย์ อันนี้ก็ถูกแท้ สามจุดห้าศูนย์แหมพี่น้อง เบียร์นี่แหม หกร้อย มล นี่แหม ถูกใจเนาะ ผู้ใดมักเบียร์เนาะ อันนี้หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าแปด หกจุดแปดศูนย์ ห้าร้อย มล นี่พี่น้องทางนี้ชัดๆเลย ยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ หยวน ราคามันสองลิตรเดะนี่
您有新的美团外卖订单，请及时处理。
อันนี้สองลิตร ว้าว อันนี้ยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์ หยวน สองลิตร
您有新的美团外卖订单，请及时处理。
สิบสองจุดแปดศูนย์ หยวน อันนี้หนึ่งลิตร มี มีหลายแบบ อันนี้ก็สิบเก้าจุดแปดศูนย์ คนละอันกันนั่น เก้าจุดแปดศูนย์ สิบเจ็ด โอ้ แบบว่าเป็นเชลฟ์เบียร์เลยตรงนี้ เนี่ย สิบห้าจุดแปดศูนย์ หยวน อันนี้ก็เบียร์ขวด เบียร์หยัง เบิ่งนะพี่น้องมานี่ ไอ้ตัวนี้แหม เป็นถังเลย ถังบักใหญ่เลยเนี่ย กินได้เดะนี่ ของแท้เดะนี่ ร้อยสี่สิบเก้า หยวนเนี่ย สิบลิตรเดะนี่ถังเนี่ย อันนี้ร้อยห้าสิบแปด ร้อยสี่สิบเก้า ถังละสิบลิตรพวกเจ้าเบิ่ง กินได้อีหลีเดะนี่ ของแท้เดะนี่ ป๊าดโธ่ สุดยอดเลย กินเข้าไป ปาร์ตี้เต็มที่เลย ออนซอน ทางนี้สิเป็นเหล้าพี่น้อง เหล้าไวน์ อันนี้เหล้าโทบ่นี่ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ หยวนนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มล นี่ เหล้าโทบ่ อันนี้ก็สวยแท้ขวดแหม เก้าสิบแปด เอ๊ย เก้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ นี่ ราคาประมาณนี้แหละพี่น้อง พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อยก็บ่ค่อยรู้จักดอก โอ้ อันนี้คือสวยแท้ ขวดแหม ห้าสิบสองจุดแปดศูนย์ หยวน ว้าว สิบสองเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ ขวดบักใหญ่เลย ตุ๊ปุเลย อันนี้ไวน์บ่ สิบแปดจุดแปดศูนย์ มีหลายราคา อันนี้องุ่น ไวน์องุ่น ยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ หยวน ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ นี่พวกนี้ไวน์ ยี่สิบสี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ นี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง พวกไวน์ต่างๆ อันนี้ไวน์ขาว สามสิบหกจุดแปดศูนย์ สามสิบแปดจุดแปดศูนย์ อู้ ตัวนี้แพง สองร้อยหกสิบแปด หยวนเนี่ย สุดยอด อันน่ะ ไวน์หมาใส่หมวกแดง หมาชุดแดง สามสิบสาม สามสิบสองจุดแปดศูนย์ หยวน ทางนี้ก็เหล้า
新的美团外卖订单，请及时处理。
อู้ นี่สวยมากเลย ห้าสิบหกจุดแปดศูนย์แหม ขวดคือจั่งน้ำหอมแท้ อันนี้ก็สวยเนี่ย สามสิบสามจุดแปดศูนย์เนี่ย อืม เหล้าแบน เหล้ากลม มีหมด โอ้ นี่เป็นไหเลยอะ มาเป็นไหเลยอะ สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ เนี่ย เป็นไหเลย ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ เนี่ย สามสิบสามจุดแปดศูนย์ ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ อันนี้มีฮอดโสมพร้อมว่ะ สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ ใส่โสมลงไปพร้อม ยาดี ยาดี ผู้ใดมักก็มาซิมเด้อ ผู้ใดได้มาเมืองจีน อุ๊ย นี่คือ ขีปนาวุธแท้ ว้าว ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ โอ้ย ไอเดียคลาสสิกมาก ไอเดียดีแท้ เหมือนลูกปืนเลยอะ เจ๋งโคตร ว้าว อันนี้ก็สวย สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ หยวน เหมือน เหมือนในหนังจีนอะ เสี่ยวเอ้อ เวลาไปโรงเตี๊ยม เสี่ยวเอ้อ ขอเหล้าไหหนึ่ง อันนี้ก็สวยนะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ แอลกอฮอล์เนี่ย ขวดน้อยๆเนี่ย ร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร น่ะ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ หยวนเนี่ย ป๊าด ไหนี่แหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ ร้อยยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ หกสิบแปดจุดแปดศูนย์ เก้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ จักลิตรพวกเจ้าว่า แอลกอฮอล์ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าลิตร ห้าลิตรหมดเลยนี่ที่ตั้งอยู่ข้างล่างนี่ สุดยอด อ้าว ผู้ใดมักก็มาซิมเด้อ เหล้าก็ถูกอยู่เดะ ถูกคือจั่งรัสเซียเลยอะ ของเมืองจีน เอา เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับแล้ว เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะจ๊ะ บ๊ายบายพี่น้อง